ครับขอบคุณครับปัจจัยใส่ในขันได้เลยนะครับร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ อ่าเชิญเลยครับขยับเข้าไปครับทีละคู่อย่างนี้นะครับอ่า ครับปัจจัยทำบุญร่วมกันได้นะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับทำบุญนะครับ ไอ้ที่ใส่ในพานเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับในของพานครูนะครับปัจจัยที่หน่อยเราใส่ในขันได้ครับ ขอบคุณค่ะ อ่าเจอเลยครับ อ่า เจอเลยครับ อ่าเจอเลยครับเจอเลยซ้ายสลับกันนะครับ ไม่เป็นไรไหวแล้วรูปหล่อเรา ไม่มีปัญหา ร่วมทำบุญใส่ขันใส่พานได้นะครับขอบคุณครับที่ร่วมอนุโมทนาขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าโอเค อ่าขอบคุณครับครูบาอาจารย์ที่มาเยือนลูกศิษย์ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ลงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า โอเคครับก็เถิดไปอ้าว ใครจะครอบก็ คู่เลยครับเดี๋ยวจะได้แจกพานครูนะครับแจกหน้าคู่นะครับคู่เลยครับอ่าอ่าครับเรียงดับทีละคู่ทีละคู่เลยนะครับ ปัจจัยที่ท่านใส่นี่คือค่าพานครูนะครับไอ้ร่วมทำบุญคือในขันนะครับ ปีหน้าจะพยายามติดแอร์ให้ อ่าติดสปริงเกอร์ให้ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านร่วมทำบุญมาเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นครับ อ่าด้านอ่าเจ้าหน้าที่เตรียมแจกพานครูได้แล้วครับอ่า แจกได้อีกสองสี่นะเขาจับเป็นแถวแล้ว
อ้วนไปเก็บของเล่นอ้วนมาเลย
อ่าก็เถิบเข้าไปเลยครับอ่า
เดินอ้อมข้างหลังนู่น
เดี๋ยวคนต่อไปก็หนุ่มน้อยนะแล้วคนโน้นสลับซ้ายขวากัน
ปลอดภัย เจออะไรรถชนมาหลายเที่ยวหนังไม่เป็นไร
อ่าก็เถิบไปเลยครับตามเลยครับ
ไปถามอาจารย์
อ่าเดี๋ยวต่อไปคุณอา
ไม่งั้นจะเจอหนักยิ่งกว่านี้เขาบอกว่าพี่เอดวงไม่ค่อยดี บอกว่ามา
มาครับจากสี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นสองอ่ะ
เขาเลยบอกว่า
ขอบคุณครับร่วมทำบุญกันได้นะครับใส่ในขันในพานนะครับ ขอบคุณครับ อ้าวเชิญเลยครับคุณอาครับเชิญเลยครับ อ่าแจกพานได้เลยครับเจ้าหน้าที่ครับ อ่าดูได้นะครับเออคนที่เขานั่งรอรอรอแจกแจกให้ด้วยก่อนแล้ว เปลี่ยนกันนะครับ ได้ครอบทุกคนครับไม่ต้องกลัว อ่า พอน้องไปเดี๋ยวเจ๊มาออกก่อนนะเอออันนั้นก็ขึ้นมาครับขึ้นมาอ่า เข้ามาครับเข้ามา เนี่ยเดี๋ยวพามาเนี่ยตรงนี้แหละแล้วก็เบี่ยงเข้าดูนะมาสี่มาสี่เบี่ยงมาสองไปแจก ครับร่วมทำบุญใส่พานได้เลยนะครับ ปัจจัยนิดๆหน่อยๆพอปีหน้าท่านมาท่านจะบอกโอ้โหปรับปรุงขึ้นเยอะ ครับรอสักครู่ครับรอสักครู่ครับเอาฝั่งนี้ครับเอา อ่าเดี๋ยวก่อนตรงนี้เบรก อ่ารับอ่ารับลงมานะแล้วก็ต่อกัน
กลับยัง กลับก็ถือนะ จะกลับก็ถือถือย่าถือพาน จะกลับยังหรืออยู่
ค่ะรวยๆเนาะ
อ่าเบียดเบียดอ่ารู้เออ ค่อยๆนะครับนั่นแหละจากสี่มาสองก็จำไว้ว่าเออต่อ
เข้าไปได้นะลูก เข้าเข้าได้ไม่เป็นไรพระได้คุ้มครอง ได้ร่างกายแข็งแรงลูก พระได้คุ้มคร ให้ไม่เป็นอันตราย รู้ไหม
ทำเป็นฟังเงี้ยจริงๆไม่อยากเข้าหรอก
อยากไหม
โดนน้ำมนต์แล้วร้อน
ร้อนเหรอลูก
อ่าพอเติมเข้าไปเลยครับ ครับ